อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน เที่ยง ขอไม่เกี่ยวใช่ไหม ผม
สนุกมากเลย อ้าวเริ่ม
ผลกินนมอยู่เนี่ยสามถุงแล้วค่อยกินฟรีคนเยอะมาก ตรงนู้นก็จะเป็นปลาทอด แล้วก็ตรงนู้นแถวยาวๆก็จะเป็นไก่ทอด เข้าแถวต่อไม่ไหว
กินฟรีสนุกไหม
คนเยอะมาก
สนุก
พี่พวกพี่หวานมาด้วยกันสิ
กินฟรีโคตรสนุก
ฮัลโหลฮัลโหล
ไว้ไม่ได้หมา
เขาเล่นอะไรกันไม่รู้
ตรงปากนี่สำคัญมากเลยนะครับตรงปาก
พี่ฟุ๊กพี่หวานไม่ได้หมา
คนหรือสัตว์นะครับปากบนกับปากล่างนี่ต้องสัมพันธ์กันน้อง
เดี๋ยวก็ต้องไปเรียน
ปาก
อ่ะ พูดอะไรกับพี่ฝนหน่อย ให้พี่พี่หวานหน่อย
พูดอะไรดี
พี่ถามพี่หวานกินกุ้งไหม
พี่หวานกินกุ้งไหมเดี๋ยวหนูกินเผื่อให้
เออเออเออดีนะ
พี่ไก่พูดอะไร
เดี๋ยวพี่จะกินปลาช่อนเผื่อนะ แล้วก็พี่จะกินลาบเผื่อแล้วกัน